เดี๋ยวพาเก็บน้อยหน่าเพื่อนบ้าน อุ้ยยังไม่สุก มันสุกยัง มันสุกยัง อุ้ยยังไม่สุก นี่ก็ยังไม่สุก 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 ยังไม่สุก อุ้ย สุกตั้งหลายลูกแล้วนะ เดี๋ยวแป๊บนึงลูก โอ้ โอ้สุกแล้วสุกแล้ว ลงทุนถอดรองเท้า ได้แล้วหนึ่งลูก ลงทุนถอดรองเท้ากันล้อรถเข็นเด็กไว้เป็นที่ลาดชันไง ก็เลยลงทุนถอดรองเท้ากันเด็กรถเด็กเลื่อน ลูกนั้นดิ ลูกนั้นอะ โดน อะไรไม่รู้กินไปเรียบร้อย ลูกนี้สุกยัง ยัง ม่อนจะพึ่งลูก ลูกนี้น่าจะยังเนาะ ลูกนี้น่าจะยัง แอบยามมะม่วงมาเยอะมาน้อยหนาแอบยามน้อยหนาเพื่อนบ้าน ได้3 ลูก วันนี้มีคนมาเที่ยวด้วยนะคะ
ป้านี่
อนุญาตให้ออกได้ไหมคะ
ไหนดีนะ
มาดู น้อยหนา น้อยหนาเพื่อนบ้าน โอ้ยดีนะเดี๋ยวโอ้ยดีนะนี่เห็นก่อน นี่ก็ชอบมามุดมุดอยู่ตรงนี้แหละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยม่อนม่อนงูลูก งูเขียวด้วยอ่ะ อุ้ย อุ้ยดีนะดีนะนี่เห็นก่อน งูเขียวมันกำลังกินอะไรอ่ะ ม่อนเห็นไหมลูก ว้าย
เจอไหมดาเจอไหม
อุ้ย อุ้ย
ไม่เจอเหรอ
ด้านี่ไงด้ามาดูเนี่ยลูก อุ้ยดีนะอันนี้เห็นก่อนอะ ไอ ตะวันเห็นก่อน นั่นน่ะแล้วม่อนก็ไปกรีดกรีดอยู่ตรงนั้น
เจอยัง เจอยังเจอยัง
อุ้ยเกิดงูอะไรหัวมันลายลาย
เจอไหม
งูเขียวหัวลายลาย
ในแดงๆอ่ะเจอไหม
ได้เห็นไหมลูก
เราไม่เห็น
ด้าไม่เห็นงูเหรอ
ไม่เจอเหรอ อ่ะสีเขียวอ่ะ
ด้านั่นน่ะอยู่นะมันคานงุมงำงุมงำอยู่นะ มันหากินอะไรของมันน่ะ งูเขียว เดี๋ยวนะก็ดูทางนี้ก่อน โอ้งูเขียวไม่มีพิษหรอกมั้งมันไม่มีหางมันไม่ไหม้ หางมันไม่ไหม้น้ำมนต์ก็มายืนกรีดกรีดผีเสื้ออยู่ตรงเนี้ยอุ้ยอันตรายว่ะ อุ้ยดูดิ มันกินหากินอะไรของมันไม่รู้อ่ะ
ป้าถ่ายก่อน ป้าถ่ายก่อน
อู้อู้อู้ อุ้ยมันยกหัวขึ้นแล้ว
ได้เห็นไหมนั่นมันนอนอยู่นะ
หนูดังงู
กลมกลืนกับไอ้นี่เลย
งูธรรมดา ดูยากมากเลยว่าเป็นงู งูธรรมดา
ใช่เหรอ
งูเขียวธรรมดา ใช่ว่างูหรือเปล่าเหรอ
ไม่
เอามันเลื้อยไปไหนแล้วเจ๊ โอ้ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไว ลุง